เป็นที่ทราบกันมานานแล้วว่า อูฐสามารถอยู่ได้เป็นสัปดาห์โดยไม่ต้องดื่มน้ำ ซึ่งทำให้อูฐมีประโยชน์อย่างยิ่งในการเป็นสัตว์บรรทุกของสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางในสภาพอากาศแห้งแล้ง และทำให้อูฐได้รับฉายาว่าเรือแห่งทะเลทราย นอกจากนี้ อูฐยังเป็นที่รู้จักจากหนอกที่โดดเด่น หนอกเดียวหรือสองหนอกขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ซึ่งทำให้หลายคนเชื่อว่าหนอกเหล่านี้ ใช้สำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ในภายหลัง อย่างไรก็ตาม หนอกของอูฐทำหน้าที่กักเก็บเนื้อเยื่อไขมันไม่ใช่น้ำ ซึ่งใช้เป็นแหล่งอาหารเมื่ออาหารขาดแคลน ทำไมอูฐจึงเก็บไขมันไว้ในโหนกแทน ที่จะกระจายไปทั่วร่างกายเท่าๆ กันเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่น โดยทั่วไปแล้วอูฐจะอาศัยอยู่ในทะเลทราย ซึ่งหาแหล่งอาหารได้ยากเมื่ออูฐไม่สามารถเข้าถึงอาหารได้เป็นเวลานาน ร่างกายของอูฐจะสามารถเผาผลาญไขมันในโหนกเพื่อใช้เป็นอาหารได้ โหนกอาจยุบตัว และห้อยลงมาได้หากอูฐไม่ได้กินอาหารเป็นเวลานาน